หมึกช็อตไหนทำเมนูหมึกช็อต <laughs> เขาเขาจะเอาแบบปลาหมึกเป็นๆเลยใช่ไหมคะใส่เข้าไปในถ้วยน้ำจิ้ม
รู้ได้ไงอยากอยากให้มันจะหมดแล้วอ่ะ
อย่าชี้อย่าชี้ <laughs> กินอันนี้ดีกว่าเอาแบบว่าให้มันตายให้มันตายไปแล้วละดีละ คุณแม่เกือบแบบเกือบฆ่าแล้วอะเกือบฆ่าพนักงานแล้วอะ อาหารมาช้าเหลือเกิน
คนหา
สายตาพิฆาต
อันนี้เมนูน้องพร้อมนะ <laughs> ถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวเสร็จคุณพ่อดูสิกินยังไงอะเหลือแบบกุ้งปลาหมึกอืม หนาวไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่กินเหรอครับบิงซูอ่ะ
กินปลาตังโกะ
อ๋อกินบางโกยังไม่มาใช่ไหมบางโกอ่ะ บิงซูรสน้ำเต้าหู้ยังไม่มานะรอแป๊บ มาแล้วบิงซูน้ำเต้าหู้ อ่ะกินแค่นี้เหรอน้องพร้อมกินแค่นี้เหรอ
มามามาจันทบุรีมากิน
กินแค่นี้เหรอโอ้โหเลี้ยงง่ายเนี่ย
ไม่เปลือง
อร่อยไหม อย่าอร่อยนะอร่อยนะเดี๋ยวโดนแย่งนะ ทานนมข้นได้นะคะ
ค่ะหนูคิดว่าหนูทานไม่ออก I don't like ham. I like this.
งำ <laughs> อร่อยไหมคะ
จันก็จะมีแบบกุ้งแห้งหมูสับแล้วก็ไข่เจียวเอากลับไปทำให้ลูกได้
โอเคข้าวต้มจันนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขนมพื้นบ้านอะยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันไม่ได้ดูเห็นเขาบอกมีป้ายเดี๋ยวไปดูคืนที่สองมานอนชายหาด แล้ว นะครับ คืนนี้นอนที่มาลดีฟ
ที่เธอไม่พอไม่โมก็จะมาอยู่ที่ตาทำไมเธอไม่เจอ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง ร้องเพลงที่เพื่อนเขาอยากหนูอัพโหลดคลิปลง
ทานข้าวก่อน
Roblox
โอเคฮะ ทานข้าวค่ะ
ง่วงเดี๋ยวไปนอน
เดี๋ยวคุณพ่อเล่นน้ำกับหนู
โอ้ง่วง
เดี๋ยวไปนอนคนละตื่น
ไม่คุณพ่อต้องเล่นน้ำ
ผมสวย สนุกไหมคะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บของเก็บของแล้วเราจะทำอะไรต่อคะ
เล่นน้ำค่ะ
เย้ อ๋อเหออ๋อเหอ
น้ำขอบอกแล้วค่ะว่าดีมาก
ดีมากเลยเหรอะคะ
ใช่ค่ะเหมือนสระว่ายน้ำ
เออเฮ้ย น้ำใสจริงด้วยอ่ะ คลื่นก็นิ่งด้วย
เดินไม่ได้ถึงนู่นเลยค่ะ
นะคะ
ถ้าเรามองไม่เห็นพื้นข้างใต้เราก็อย่าลงไปมีคนเขาเดินไปได้ถึงนู่นเลยอ่ะ
โอ้
แต่ว่าเขาเขาอาจจะต้องตัวสูงมาก
โอเค
ระวังเล่นตรงเนี้ย เราไปลึกๆเลยนะ โอ้สบาย
เนี่ย นี่ว่าไม่ถอยขนมไม่ไง
รอ
เราจะตามนะเรา
สนุกไหมคะ
แล้วหนูว่าทะเลที่ทะเลน้ำใสมากหนูว่า
ตัวอะไรกัดไม่รู้
หรอมีตัวกัดเหรอ โอ้ยเอาขาลง
เมื่อกี้ไปเล่นสไลเดอร์มีคนหน้าเหวอมากอะตอนมันสไลด์ลงมาทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่แค่มันเลี้ยวอะ
คุณพ่อก็ไม่ใช่ว่าหน้าไม่เหวอนะคะ
ไม่เหวอเลยค่ะ
จะกลับแล้วนะ
กลับวันนี้เหรอ
โอเคปะ กลับวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะไป ศูนย์ศึกษา คุ้งกระเบน
ใช่ค่ะน้องหอมเราจะไปดูกะป่ากงกลางกันใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้คือน้ำทะเลใสมากแต่มีตัวอะไรกัดก็ไม่รู้นะคะเมื่อวานนี้ก็เลยไม่เล่นเลยค่ะ
น้องพร้อมอธิบายเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนะคะเรามาหาความรู้ที่ ที่นี่นะคะแล้วเรามาดูป่ากงกลางกันค่ะไป
น้องพร้อมก็ต้องนี่หน่อยพูดให้มันแล้วก็ พูดให้มัน
มันจะเป็นเล อันนี้นะคะเรามาดูป่าชายเลนนะคะป่าชายเลนคืออะไรป่าชายเลนคือป่าชายเลนคือสังคมพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิประเทศเขตร้อนชื้นบริเวณชายฝั่งทะเลซึ่งมีดินเลนและน้ำทะเลท่วมถึงพันไม้ยืนต้นได้แก่โกงกางเป็นสำคัญนอกนั้นเป็นไม้ยืนต้นชนิดอื่นเช่นปลาสักหรือ พังกาหัวสุ่มแสมทะเลลำพูทะเล โป่งตะ บูนฝาตากุ้งทะเลสามมังมาเป็นต้นป่าชายเลนจึงมีชื่อนิยมว่าอีกชื่อหนึ่งว่าป่าโกงกางค่ะ
อ่านเก่งมากค่ะ
ยังไม่ได้หัน
ความรู้อยู่รอบตัวและกระดัน
ไม่ไปไม่ไม่ไม่
โอ้ลากเยอะมากค่ะ
เป็นจุดอะไร
ตรงนี้นะคะเป็น
จุดชมวิว
จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ตรงนี้น่าจะมีป่ากงกลางหรือเปล่าคะแต่หนูคิดว่าเขาหยุดปลูกแค่นี้เพราะว่าตรงนี้น้ำมันน่าจะขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงแล้วก็ปูเต็มเลย
น้ำลง
อืมป่า
ตรงนี้วิวสวย
ทุกคนลองแฮนไปฝั่งนู้นดิคะ
ป่าแถวนี้ก็บางส่วนขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่บางส่วนก็คือปลูกนะครับ
ใช่ค่ะนี่ทุกคนลองดูฝั่งนู้นสิคะ ที่เห็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือหอยหมดทั้งหมดเลยนะคะทุกคน
ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงค่ะ
ตรงนี้ก็จะเห็นแม่น้ำแล้วแต่ ตรงนี้มันเป็นเส้น ตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่พายคายักไปด้วย มันมีศาลาคายัก นะคะคือสะพานแขวนนะคะ แต่อุ้ยตอนนี้คือน่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าข้ามมันห่าง
น่ากลัวมาก
จริงๆไม่กลัว หนูเป็นกอริลลาแขวนสะพานแขวน
ระวังกอริลลาตก
นี่เราเดินฝ่าด่านสิบแปดอรหันต์นะครับ <laughs> ก็ตัด ทางเดิน พยายามหลบหลีกการตัดต้นไม้ที่สุดนะครับ
นั่นไงพยูน นอนอยู่
นั่นมันหมา เฮ้ยหนูเห็นอะไรตะปุบตะปุบบนทรายด้วยค่ะ เหลืองเลย
พ่ออย่าไปยุ่งกับเขาเขางอเงียคนงอเงียมักจะอารมณ์เสีย
อันนี้หมายถึงเอาคุณแม่เป็นบรรทัดฐานใช่ไหม คนงงเงียมักจะอารมณ์เสีย อ้าว ล็อกเฉย ปลงซะ ไม่ปลงจะเสียคน โอ้โห เพลงสมัยไหนวะเนี่ย
ทำได้แฟชั่นโชว์ ไม่ไปหรอก
ต้นไม้ตามทางเดินก็จะติดป้ายแสดงว่าคือชนิดไหนไว้นะครับ ให้เราศึกษาว่า อ๋อ ต้นนี้คือหน้าตาเป็น แบบนี้
พร้อมมุดเลยเหรอ
บรุษ อ่ะ แล้วคุณแม่ล่ะ
ทำไงมุด เราไม่จะปีนข้ามมาก็ได้
<laughs> ทางเดินศึกษาธรรมชาติก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลครับ
เร็ว
<laughs> กระเถิบไปอีกหน่อยค่ะ
ฉลาม
<laughs> กระเถิบไปอีกนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยว
ฉลามนะคุณพ่อ
ไหนมีปลาไหมในเนี้ย
ๆตรงนี้วิวสวยไงข้างหลังเป็นภูเขา
นี่เข้าเข้ามาเยอะมากเลย
แต่
ใช่ใช่เขารู้ว่าเรามาหรือเปล่า
ไม่แต่กระชังเขาพังแล้วนะ มันขาดเนี่ย มันก็เลยแบบ
เขารู้ว่าเรามา
มันค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
เข้าออกกันสนุกสนานมาก